สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้จ่าขอความช่วยเหลือทุกทุกท่านนะครับช่วยแชร์คลิปนี้ไปด้วยเพราะว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในอเมริกา หรือหลาย ๆ ท่านที่กำลังวางแผนที่จะมาอยู่ในอเมริกา หรือบางท่านที่มีใบเขียวลอตโต้ที่ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วกำลังจะมาอยู่อเมริกา และก็อยากจะต่อยอดต่อไป คลิปนี้จะมีประโยชน์มาก ๆ พี่น้องครับฟังจ่าครับ วันนี้จ่าต้องขอบอกเลยว่าคลิปนี้จะทำให้คนเกลียดชังจ่าเพิ่มอีกเยอะ เพราะจ่าจะต้องไปขัดขาตัดขาบางท่าน และบางท่านบางคนบางกลุ่มอาจจะไม่ชอบ แต่ไม่เป็นไรครับจ่าเกษียณแล้วครับ I don't care I ไม่แคร์เพราะ I เพราะจ่าทนเห็นให้พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในอเมริกา ไม่เชิงว่าถูกหลอกนะครับ แต่มันเป็น process ที่ง่ายมาก ๆ ที่คุณไปจ้างทนายทะแนะกรอกเอกสารขอใบเขียว ขอการสมัครเป็น citizen และพวกนี้คิดกันไม่ได้คิดกันแค่ร้อยสองร้อยคิดเป็นหลักพันกว่าบาท หลักพันกว่าบาทเพื่ออะไรเพื่อความสบายใจในการกรอกเอกสาร หยุดได้แล้วครับพี่น้องชาวไทยต้องตื่นครับ วันนี้จ่าจ่าได้เปิดมาเปิดแบบเงียบๆแต่ไม่ได้มาเป่าประกาศ แต่วันนี้ผมขอเป่าประกาศและขอให้พี่น้องแชร์กันไปเยอะครับ ผมไม่มีปัญหากับการที่ช่วยเหลือการกรอกเอกสาร เพราะว่ามันแค่กรอกเอกสารจริง ๆ ทนายทะแนะก็จะไม่มีจะส่วนได้ส่วนเสียจากเงินกลุ่มนี้แล้ว เพราะว่าผมพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่มีความสนใจที่อยากจะทำเอง และก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครก็เลยโอ้ยโอเค จ่ายตังค์ดีกว่า สองพัน สามพัน ขอบอกเลยว่าค่าธรรมเนียมมันก็ปาไปเกือบจะ สองพัน ละเก็บเอาเงินเนี้ย ส่งไปพ่อให้แม่ที่เมืองไทยดีกว่า เอาเก็บเงินก้อนเนี้ยเอาไปเสียค่าธรรมเนียมดีกว่า เพราะคุณที่จ้างทนายทะแนะไปอ่ะมันก็คือจ้างให้เขากรอกเอกสาร มันไม่ได้เป็นเคสที่ complicate ที่ต้องเอาหลักการพูดของการทนายไปต่อสู้ความคดี เราไม่ได้ไปสู้คดีอะไร เรากรอกเอกสารครับ ทำไมจ่าถึง passion แล้วทำเสียงขึ้นเสียงสูงอะไรเงี้ย ขอบอกเลยว่า ผมทนเห็นไม่ไหวกับพี่น้องชาวไทยที่ต้องนั่งโทรทนายทีก็เสียร้อยสองร้อยเหรียญ บางครั้งก็ไม่ได้คำตอบ บางครั้งก็ไม่ได้อะไร บางครั้งโดนเขาสวนกลับมาอีก บางครั้งโดนทนาย discredit ดูถูกเหยียดหยามอีก ผมไม่อยากจะพูด แต่ผมมีหลักฐานแล้วกัน ผมไม่พูดอะไรถ้าผมไม่มีหลักฐาน แต่ผมไม่พูด วันนี้ผมเปิดครับ เปิดสงครามปะทะกับทนายทะแนะ ใครจะมาชนกับผมเชิญมาครับ เชิญชนมาเลยครับ แต่ผมอยากจะให้พี่น้องชาวไทยในอเมริกาที่อยู่ในความกลัวและคิดว่าทนายคือ อ the all หรือเป็น God ทุกขั้นผิดผิดแล้วครับ ถ้าคุณมีคดีใช้ทนายไปเถอะ แต่ถ้าคุณจะกรอกแค่ใบเขียว simple จากการแต่งงานเอ่ยหรือว่าใช้สิทธิ์ใน citizen ต่างๆนะครับ ขอบอกเลยครับ ยู เอส ซี ไอ เอส ข้าราชการข้าราชการอย่างเราอย่างอดีตของจ่าขอบอกเลยครับ พวกเราพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านนะครับ เพราะท่านคือคนอเมริกัน citizen และเราจะช่วยทุกอย่างในการให้มันได้ใบเขียว ถ้าท่านมี citizen แล้วท่านมีบุตรอยู่ที่เมืองไทย สบมสบายมาก ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครกรอกขอใบเขียวด้วยใช้สิทธิ์ในการแต่งงาน ใครขอ citizen เพราะครบ สาม ปีแล้วในสิทธิ์ในการนี้ขอในใช้สิทธิ์ในการ apply citizen หรือใบเขียว สอง ปีหมดเพื่อจะต่อใบเขียว สิบ ปี ไม่ต้องไปจ้างทนายแล้วครับ ผมขอกราบแล้วครับ แต่ถ้าพี่น้องมีตังค์เยอะและสบายใจเพราะใช้ทนาย ขอบอกเลยว่าคุณที่เงินก้อนนั้นที่คุณให้ คุณจ้างเขาแค่กรอกเอกสาร เขายังโทรไปเร่งเรื่องไม่ได้เลย เร่งเรื่องก็เร่งเรื่องแล้วเร่งเรื่องอะไรอ่ะมันก็เร่งไม่ได้มันก็เร่งในใน process เพราะผมเป็นหน่วยข้างเจ้าหน้าที่ผมรู้ คุณจะโทรไปเร่งอะไร ทนายจะไปเร่งอะไร ทนายจะไปโทรเร่งอะไร โทรเร่งไม่ได้ expedite process มันมี process มันมีตัวกลไกของมันอยู่และมันต้องมีเหตุผลที่ดี แต่ทนายก็ทำอะไรไม่ได้มาก ก็ทำตามกับที่เขาอัปเดตกับสิ่งที่คุณรู้ เขามาบอกข่าวคืบหน้าก็เป็นสิ่งที่ immigration ส่งจดหมาย เจ็ดเก้าเจ็ด notice receipt ที่มาแจ้งให้คุณว่า เฮ้ย เรื่องคุณมันคืบหน้าไปแบบนี้แล้ว ขอบอกเลยครับพี่น้อง ผมทนเห็นไม่ไหวแล้วครับ ผมเปิดเพจ เปิดสมาคมเล็กๆ ช่วยกรอกเอกสารแบบเงียบๆ ไม่คิดตังค์สักบาท เพราะผมรู้ว่ามันเป็นภูมิที่เราได้ช่วยเหลือชุมชนคนไทย พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอยากจะจ่าย สองพัน สามพัน ห้าพัน แล้วสบายใจทนายทะแนะให้ใช้บริการเขาใช้ต่อไปเถอะครับ แต่ผมขอบอกอีกครั้งครับ ถ้าไม่ได้มีความเป็นคดี ไม่ได้ไปมีคดีความ กรอกเองเถอะครับ ผมเต็มใจช่วยครับ เสียเวลาไม่ถึง สิบ นาที ยี่สิบ นาที เราทำกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ผ่านทุกคนครับ จากเคสที่ผมช่วยมาเกือบร้อยกว่าท่าน กว่าร้อยกว่าครอบครัว ทุกคนได้ใบเขียวหมด ถ้ามาจากสิทธิ์การแต่งงาน สิทธิ์การที่คน citizen ทำขอคำเพนขอ citizen มันได้หมด เก็บตังค์นะครับพันสองพันมันไม่ใช่ถูกๆ และพวกเนี้ยเขาใช้เวลากันจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่ได้กรอกให้คุณนะ เพราะเวลาเขาจะเอาจริง ๆ เขาก็ให้เป็นเอกสารแฟ้มเป็น draft blueprint ที่เขาเอาคำถามมาจากกรอกคำถามที่เขาจะเอาไปกรอกในฟอร์ม เขาก็ให้เลขาเขาเขียนมา แล้วเขาให้ยังไง เขาก็ให้ฟอร์มตัวนั้นกลับไป แต่มันไม่ได้เป็นฟอร์ม immigration มันเป็น A A Word Microsoft Word หรือเป็น blueprint ต่างๆ ที่เขาจะเอา transfer ข้อมูลเหล่านั้นที่คุณกรอกเองอะเข้าไปในฟอร์มที่เขาจะเอาไปกรอกต่อ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้กรอก คุณอะกรอกให้เขาด้วยซ้ำเพราะคุณเอาข้อมูลตรงนั้นให้เขา แต่ตรงเนี้ยเราไม่รู้จะไปกรอกฟอร์มไหน นี่คือตัวจ่าเข้ามา และจ่าจะช่วยตรงนี้ ไม่ต้องคิดตังค์ไม่ต้องกลัวครับ ผมเกษียณแล้ว วันๆนี้ผมเว่นเว้อไม่มีอะไรทำครับ แต่ผมทนไม่ไหวจริงๆครับ กับคนที่ต้องไปทำงานร้านนวด ได้เงินมาต้องเอามาจ่ายทนาย คุยปรึกษาเรื่องนู่นเรื่องนี้ทั้งๆที่ก็ไม่ได้คำตอบ เสียไปละสองร้อยเหรียญกรอกเอกสารเพื่อทั้งๆที่อยู่แล้ว ไอ้เคสมันง่าย ๆ ที่มันต้อง approve อยู่แล้ว แต่ต้องไปเสียค่าจ้างทนายสองสามพันผ่อนด้วย พี่น้องหลายท่านที่เป็นห่วงจ่าครับ ไม่ต้องกลัวครับ ผมไม่ได้ผมเปิดเปิดแค่ตรงนี้ ผมไม่โดนคดีอะไรทั้งนั้นหรอกครับ เพราะว่าอเมริกาไม่มีอะไรงี่เง่าขนาดนั้น ผมผมไม่แคร์ครับ พี่น้องครับ ให้ทีมงานของจ่าจ่ามีทีมงาน เพราะว่าทีมงานของจ่าคือใคร คือคนที่จ่าเคยช่วยในอดีต และเขาก็รู้สึกถึงกับการที่ได้อยากจะตอบแทนชุมชนคนไทยเช่นกันเหมือนที่กับจ่าทำเราไม่มีตังค์เราไม่สนใจตังค์เราเพียงอยากจะให้พี่น้องได้ช่วยเหลือชุมชนคนไทย แล้ว หวังว่าภาวนาว่าขั้นตอนในการกรอกเองเนี่ยจะทำให้เขามีความรู้ตรงนี้ และสามารถไปช่วยผู้อื่นต่อ ถ้าทนายเร่งเรื่องได้ ถ้าทนายคุยและทำให้ใบเขียวได้ มันไม่ได้ เพราะว่ามันได้มาจากตัวคุณเองนะครับ ยังไงผมฝากด้วยครับ ผมทนไม่ไหวแล้วครับ แล้วแล้วแล้วผมก็สงสารครับกับคนที่ที่เอ่อที่ที่มีกำลังเงินก็ดีไป คนไหนที่ไม่มีกำลังเงินน่ะ มันน่าเป็นห่วงนะครับ แล้วผมเข้าใจว่าเอ่อทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองหมด แต่ถ้ามันมีช่องทางที่ไหนที่มัน save ตังค์ได้ ส่วนใครที่อยากจะมีคำถามกับจ่า เอ็งจ่าไอ้จ่า แล้วเอ็งมีความน่าเชื่อถือยังไง กับการกรอกใบเขียวตัวนี้ ยี่สิบสี่ ปีกับกองทัพ และประสบการณ์กับการกรอกเอกสารข้าราชการมาเกือบสิบกว่าปี ผมว่าเผลอๆผมมีภูมิมากกว่าทนายด้วยซ้ำกับการทำใบเขียว ที่เป็นผมไม่ได้มาว่าผมมานั่งสู้ความคดีนะผมผมสู้เขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าคุณถามเรื่องกรอกใบเขียวอะผมก็ไม่ไม่ได้น้อยไปกว่าเขาอะไม่ได้ไม่ได้แพ้เขาแหละเรื่องนี้นะครับ แล้วเราสามารถโทรตามได้หลายคดีที่ผมไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ ผมก็ยังไปนั่งสัมภาษณ์กับคนที่แปลภาษาผมก็เข้าไปโดยการใช้สิทธิ์ของเป็นข้าราชการ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพอพอมีความรู้ที่ไม่มากไม่น้อยกว่าทนายหรือทนายไปแน่นอนครับผม ผมกล้าบวกกล้า และผมไม่อยากให้พี่น้องไปเสียเงินตรงนี้ครับ เก็บเงินใส่เซฟวิ่งใส่ค่าฉุกเฉินดีกว่า เอาตรงนี้เนี่ยนะ เอาเงินตรงนี้ที่จะไปจ่ายทางทนายเอามาจ่ายค่าธรรมเนียมเถอะ เพราะมันก็พอๆเผลอๆแต่บางครั้งอาจจะมีเหลือด้วยซ้ำเพราะว่าทนายคิดแพงจนเกินไป วันนี้จ่าขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านช่วยแชร์ ให้ความรู้สร้างภูมิสร้างภูมิให้คนไทยในอเมริกาว่าเฮ้ยมันมีช่องทางที่เราสามารถช่วยได้ ฝากด้วยครับ และถ้าจ่าติดคุกเมื่อไหร่ ข้าวผัดกับโอเลี้ยงก็พอมาเยี่ยมด้วยนะ <laughs>